ทุกคนวันนี้เราจะพาพวกเราทุกคนมาหาเงินหาทองกันเก็บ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 ตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์โอ้ยตังค์เยอะไปหมดเลยเนี่ย
บอกด้วยแม่
รวยแน่เลย map อะไรนะ map อะไรนะ Coins Hero ใช่ไหมคะ
สมูเลเตอร์
โอ้ใช่ใช่ต้องมี simulator ด้วยเอาล่ะ นะครับเห็นไหมเห็นอะไรหรือเปล่าตอนนี้ให้ดูเห็นไหมครับมีเรามีลูกสมุนสามตัว
เด็กปวด เด็กเด็กปวดหนีไปแล้ว
อ้าวเด็กโปรดไปด่านไหนแล้วเนี่ยหามาไม่เจอเจ้าเด็กเปิด
ไปด่านสุดท้ายแล้ว
โหข้ายังด่านขี้ไก่อยู่เลย
หนูอยู่นี่
<laughs> นะ
เด็กปวดซ่าอยู่นี่
อ๋อนี่กระโดดดึงๆอยู่นะโอ้โหมีเจ้าหัวสัตว์ประหลาดสามตัวหัวใหญ่ด้วย เจ้าขาดสารอาหารเลยหัวโตเนี่ย
มันมัน
เงินน่าจะเหลือเฟือ
เกมนี้เราจะผ่านด่านก็เมื่อเวลสิบกันนะครับทุกคน
แล้วเมื่อไหร่มันจะผ่านด่านได้สักทีเนี่ย
ต้องให้เวลสิบ
อ๋อต้องเวลสิบก่อน
อันนี้เจ้าเวลเจ็ดอยู่
โอเค
ราเชส
จัดไปโอ้โหหมดแล้วสี่ร้อยเลย ตอนนี้เด็กปวดเล่นให้อยู่ เออปวดมาเล่นดีมากเต็มแล้วโอ้โหต้องซื้อกระเป๋าใบใหญ่กว่าเดิมเนี่ย ได้จุได้เยอะ
โอ้ โอ้ตอนนี้กระเป๋าจุเท่าไหร่แล้วซื้อกระเป๋าไป
สี่แสน
โอ้โหจุตั้งสี่แสนสนุกเลยสิ โอ้เงินเยอะมาก เก็บกันจะรวยกันไปเลยปะเนี่ย
เด็กโบซ่า
โอ้โห
เดินให้
โอ้โห
ลาเคสตา
โอ้โหโอ้โห
ลาเคสตาเล่นไม่เป็นก็เลยมาเล่นให้
โอ้ใช่ไหมโอ
ลาเคสตาเล่นไก่มาก
เคเราต้องไปถึงเวลสิบถึงจะผ่านด่านใช่ไหม
ใช่อันนี้เวลแปดแล้ว
โอ้อีกนิดเดียวลุยลุยลุยขยันเก็บเข้าขยันเก็บเงินเก็บทองจะได้รวยๆกันนะครับทุกคน <laughs> เออเก็บแล้วก็นะครับอ่าใส่กระเป๋าเก็บไว้กินนะไม่แบ่งใครเอ้ยไม่ใช่ ด้วย
ไม่แบ่งใครเลย
<laughs> เก็บเยอะๆนะครับแล้วก็มาเปย์ที่ช่องลาเกสต้ากันเลย อยากเปย์ก็เปย์จัดเข้ามา
ใครไม่เปย์ก็ไม่ต้องเปย์นะครับ
เออใช่ ลาเกสต้าก็อดเลย
<laughs> ไม่ต้องเปย์ก็ได้นะครับ
เฮ้ยช่วยกันทำมาหากินหน่อยเต้ เฮ้ย
<laughs>
แจกเลยแจกน้องๆกันเลย
แจกคนดูแจกคนดู
เออแจกกันดูเลยใช่ไหม
อ้าวเวลสิบแล้ว
โอ
ผ่านด่านนี้ได้แล้ว
้ โอ้ผ่านด่านแล้วด่านที่สองสวยงามมากโอ
มันจะย้ายเพิ่ม
้ เลยเพิ่มเลย
โอ้ยแป๊บเดียวหลักแสนละ
โอ้เป็นล้านเลยเนี่ย
แสนแล้วเนี่ย ไม่ใช่ล้านแต่ได้เพชรมาเป็นล้าน
อืม